สวัสดีค่ะ ตุ๊กกี้ชิงร้อยค่ะ หนูเป็นสาวมิสทีนได้เมื่อไหร่ก็ป หก ค่ะ อายุ สิบสอง ปีค่ะ ขายมาทั้งหมด สาม ปีด้วยกัน เป็นกระบวนการขายของหนูซึ่งเป็นแม่ค้าอาชีพแรกที่เคยเป็น แล้วก็ได้ถือแบงค์ห้าร้อยใบแรกของชีวิตเลยค่ะ ที่หามาได้ด้วยน้ำแรงตัวเองค่ะ แบงค์ห้าร้อยที่ว่านั้นนะคะ หนูเป็นตัวแทนขายแคตตาล็อกของมิสทีนเนี่ยค่ะ ให้กับเพื่อนๆในวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ค่ะ ก็เป็นแม่ค้าโดยตรงโดยการขาย หนึ่งร้อย บาท แล้วหนูจะได้ทันทีเลย ยี่สิบห้า บาทค่ะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ก็พอถึง ห้าร้อย ปุ๊บ หนูก็จะสั่งแคตตาล็อกส่งไปที่บริษัทมิสทีนค่ะ ทุกครั้งเลยจะได้เดือนละ ห้าร้อย ทุกครั้งเพื่อซื้อขนมค่ะ เพราะว่าคุณพ่อให้อาทิตย์ละ สองร้อย ไม่พอค่ะ ต้องขายแบบนี้ถึงจะได้เงิน ห้าร้อย ต่ออาทิตย์ค่ะ เงินที่หนูขายได้จากการขายมิสทีนนะคะหนึ่งแล้วค่ะ ซื้อขนมที่มากกว่าการกินข้าวจะได้ซื้อขนมเหมือนเพื่อนกินและที่สำคัญคือ พอโตขึ้นมามสองเริ่มซื้อเสื้อให้ตัวเองค่ะ นี่แหละค่ะ ได้ใส่เสื้อสวยๆเหมือนเพื่อนนอกจากเสื้อกีฬาสีค่ะ <laughs> สวยค่ะ ความประทับใจของหนูที่มีต่อการเป็นสมาชิกมิสทีนหรือว่าพนักงานขายมิสทีนของหนูคือหนึ่งคือหนูได้เงินนี่แหละค่ะเห็นเลยค่ะ เพราะว่า หนึ่งร้อย บาทที่ขายได้หนูก็จะหัก ยี่สิบห้า บาทเป็นของหนูเอง ยิ่งขยันขาย ยิ่งพูดเยอะๆ ยิ่งขายเยอะๆ เงินก็จะเพิ่มมากขึ้นค่ะ และก็เป็นการหารายได้พิเศษนอกเหนือจากการของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่สำคัญคือเงินที่หนูได้มาหนูภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจที่สุดคือมีแบงค์ห้าร้อยเป็นของตัวเองใบแรกของชีวิตค่ะ เทคนิคยิบย่อยในการขายของหนูแม่ค้าตุ๊กกี้คนนี้ค่ะ วิธีง่ายมากค่ะ ชื่นชมค่ะ ชื่นชมเพื่อนรอบข้างว่าแม่ถ้าใช้ลูกกิ้งของมิสทีนนะ รับรองเดินผ่านเพื่อนๆมสามเขาหันหลังมาชมแน่นอน และที่สำคัญคือถ้าทาแป้งของมิสทีนนะ ไม่ได้ขาวแค่หน้าขาวทั้งใจด้วย ชมทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ขายได้ตั้งแต่หนึ่งทับหนึ่งถึงหนึ่งทับหกเลยค่ะ เป็นไงนะคะ ชมชมเข้าไว้ค่ะ แต่จริงๆแล้วชมไม่เท่าไหร่ของเขามีราคาคุณภาพแน่นอนค่ะรับประกัน
She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, Maybe my treasure or the promise.
เมื่อก่อนหนูคิดว่าสาวมิสทีนที่อยู่ในแคตตาล็อกอะค่ะหนึ่งแหละต้องสวยมาก สวยที่สุดเลย ยิ่งพอทุกวันนี้ยิ่งยืนยันนะคะว่า คนที่เป็นพรีเซนเตอร์ของมิสทีนสวยที่สุด number one ของดาราไทย อ้ำพัชราภา ชมพู่อารยา น้องยาย่า ที่สำคัญกว่านั้นคือแพนเค้กเขาก็เป็นค่ะ แล้ววันใดวันหนึ่ง <laughs> เปิดแคตตาล็อกมาเห็นตุ๊กกี้ นี่แหละค่ะสำคัญที่สุดว่าคนอย่างนี้ก็เป็นได้สาวมิสทีนในแคตตาล็อกมิสทีนค่ะ ขอบคุณค่ะ